จากศาลาวัด ของบ้านน้ำอ้อม บรรพบุรุษได้ใช้อบรมลูกหลาน ในนามโรงเรียนประชาบาล ให้ลูกให้หลานได้เราได้เรียนหนังสือ วันที่หนึ่งเดือนมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านนายอำเภอ คุณชิด สารการ และกำนัน คุณทีข้าชนชาญการ ได้ประสาน ให้เป็นโรงเรียนยังถาวร จัดตั้ง ให้เป็นโรงเรียนอย่างถาวร ยี่สิบเก้าเดือนมกราคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นบุญ ของพี่น้องชาวน้ำอ้อม กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จประทับยังพระพลาที่สร้างถวาย ถึงคลาท่านเสด็จกลับไป พระพลานั้นไซก็ใช้เป็นโรงเรียน และทรงประทานพระนาม ดำรงวิทยา เป็นนามโรงเรียน ดำรงวิทยา วันที่เก้าเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระเทพท่านทรงเสด็จ เปิดพระรูปอนุสาวรีย์ และทรงปลูกต้นลำดวน เป็นอนุสรณ์นานมาพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่อีกครา เป็นอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ อนุบาล ดำรงราชานุสรณ์ สร้างคน ให้เป็นคน ออกสู่สังคมด้วยความภูมิใจ ชื่อเสียง ขจรไกล เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน จวบจนปัจจุบัน ผ่านมาครบร้อยเก้าปี ขาวฟ้าถิ่นนี้ ผ่านมาครบร้อยเก้าปี สร้างคน ให้เป็นคน ออกสู่สังคมด้วยความภูมิใจ ชื่อเสียงกระจรไกล เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน จวบจนปัจจุบัน ผ่านมาครบร้อยเก้าปี ขาวฟ้าถิ่นนี้ ผ่านมาครบร้อยเก้าปี อนุบาล ดำรงราชานุสรณ์ ร้อยเก้าปี ผ่านมาครบร้อยเก้าปี และจะคงอยู่ตลอดกาล อนุบาลดำรงราชานุสรณ์